หากเรารู้จริตดาวนำโชคทางด้านความรักของตัวเองนะคะว่าเป็นดาวดวงไหน เราก็จะรู้วิธีในการปรุงแต่งเสน่ห์ของตัวเองให้กลมกล่อมไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไป ดูโดดเด่นกว่าใครอย่างเป็นตัวของตัวเองและเป็นธรรมชาติ ซึ่งจะมีพลังดึงดูดอย่างมหาศาลเลยทีเดียวค่ะ กับผู้ที่จะมาเป็นคู่ของคุณหรือว่ากับคนที่จะมาเป็นคู่แท้ของคุณนั่นเอง สำหรับจริตรักดาวถัดไปนะคะ ก็จะเป็นจริตรักดาวพฤหัสค่ะ จริตรักดาวพฤหัสนะคะ เลขนำโชคในเรื่องของความรักก็คือดาว5นะ สีนำโชคก็คือสีเหลืองแล้วก็สีเหลืองทองนะคะ สีส้มนะคะ แล้วก็สีน้ำตาล พลังรักจริตดาวพฤหัสนะคะ จะเป็นพลังรักที่เน้นในเรื่องของการเจริญงอกงาม เจริญเติบโตนะคะ จะเป็นพลังรักทางบวกนะคะ ชีวิตรักที่เป็นครูนะคะ เป็นชีวิตรักที่พึ่งพิงซึ่งกันและกันนะคะ มีค่านิยมนะคะ แล้วก็มีศีลธรรม เน้นในเรื่องของศีลธรรมนะคะ มองหาความยั่งยืนร่วมกัน แล้วก็สนับสนุนซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ คุณจะดูโดดเด่นมากๆนะคะ หากแสดงความเอื้อเฟื้อ เข้าใจต่อโลกนะคะ เข้าใจชีวิต เข้าใจผู้อื่น ดูจริงใจนะคะ แล้วก็อบอุ่น นะ ทำกิจกรรมทางด้านการศึกษา สวดมนต์ ทำบุญนะคะ อันนี้จะเสริมเสน่ห์ให้กับคนที่มีจริตพฤหัสมากๆนะคะ ก็จะดึงดูดคู่แท้ของคุณเข้ามาเนาะ แล้วก็เครื่องประดับนะคะ ก็จะเป็นบุษราคัม แล้วก็ไพฑูรย์ ไปต่อที่จริตรักดาวศุกร์ค่ะ ดาวศุกร์นะคะ ผู้ที่มีจริตรักดาวศุกร์เลขนำโชคก็คือดาว6นะคะ สีนำโชคก็คือฟ้าครามน้ำเงินนะคะ สำหรับจริตรักดาวศุกร์นะคะ จะเป็น พลังรักแบบสุนทรีนะคะ จะมีความโรแมนติก เสน่ห์ทางกายนะคะ รสนิยมในเรื่องของความสวยงามนะคะ มีความกลมกล่อม แล้วก็มีแรงดึงดูด ความกลมกล่อมในที่นี้ก็คือ ความกลมกล่อมแห่งความสวยงาม แห่งจริตต่างๆ ที่ดูไม่มากเกินไป แล้วก็ไม่น้อยเกินไป เราเรียกว่าความกลมกล่อมนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่สบายใจ เมื่อได้สัมผัสแล้วก็เมื่อสัมผัสกับความรักแล้วเนี่ย เมื่อคุณเจอคู่แท้ คุณจะรู้สึกว่าเป็นความรักที่สบายใจนะคะ แล้วก็ได้รับความสุขซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ คุณจะโดดเด่นมากๆนะคะถ้าเกิดว่าการแต่งตัวของคุณนะคะก็จะดูสวยมีรสนิยมนะคะแล้วก็ให้ความรู้สึกที่อ่อนหวานอบอุ่นอ่อนโยนนะคะสุภาพแล้วก็กลมกล่อมเป็นธรรมชาติแล้วก็จริงใจ นะคะ เพิ่มรายละเอียดศิลป์เข้าไปในตัวอีกนิดนึงนะคะในเรื่องของเช่นการแบบเข้าเรียนเต้นนะคะหรือว่าเรียนร้องเพลงก็จะเสริมเสน่ห์ดึงดูดให้กับคู่แท้ของคุณมากๆนะคะ เครื่องประดับนะคะก็คือไพลินเทอร์ควอยส์นะคะแล้วก็ บลูโทพาสนะคะ นี่ก็คือจริตรักดาวศุกร์ เมื่อคุณเจอคู่แท้จำไว้เนาะสำหรับคนที่มีจริตรักดาวศุกร์หรือดาวนำโชค ดาวศุกร์ที่เด่นที่สุดนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณเจอคู่แท้คุณจะรับรู้ได้เลยนะคะในเรื่องของความกลมกล่อมและความสบายใจและความสุขใจซึ่งกันและกันอันนี้คือสำคัญมากนะคะเน้นๆเนาะ สำหรับ จริตรักต่อไปนะคะจะเป็นจริตรักแห่งดาวเสาร์นะคะเลขนำโชคก็คือเลข7เนาะสีนำโชคก็คือสีดำสีม่วง หรือว่าแบบเป็นสีที่เป็นโทนสีเข้มนั่นเอง พลังรัก แบบดาว7นะคะหรือว่าจริตรักแบบดาว7จะเป็นพลังรักแบบ จริงจังนะคะช้าแต่ชัวร์นะคะหรือว่าช้าแล้วจริงจังมั่นคงเนาะความรักนะคะที่ต้องใช้เวลาเมื่อไหร่ที่คุณเจอรักแท้คุณ อาจจะรู้ได้นะคะเพราะว่าความรักคนที่เข้ามาแบบรักแท้นะคะเขาจะไม่เข้ามาแบบปุบปับเขาจะเข้ามาแบบช้าๆนะคะแต่เขาจะให้ความมั่นคงทางจิตใจกับคุณมากๆบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าหงุดหงิด ในความล่าช้าในความรักครั้งนี้หรือความช้าในความรักครั้งนี้ซึ่งคืบหน้าไปน้อยนะคะคืบหน้าไปได้ ช้ามากๆนะคะแต่ว่าขอให้รู้ว่านั่นก็คือคู่แท้นะคะซึ่งมาช้าค่ะนะคะหรือเข้ามาแบบเนิบๆแต่จะทำให้คุณรู้สึกมั่นคงทางจิตใจมากๆนะคะความรักที่จะต้องใช้เวลานะคะความรักที่จะเน้นในเรื่องของความรับผิดชอบ ความรักที่เป็นผู้ใหญ่ นะคะนี่ก็คือความรักแบบคู่แท้ ของ จริตดาวเสาร์นะคะและคุณจะโดดเด่นมากๆนะคะถ้าเกิดว่า คุณจะแสดงในเรื่องของความตรงต่อเวลานะคะเป็นคนที่ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบทั้งในเรื่องของการงานการเงินนะคะแล้วก็ดูน่าเชื่อถือนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะถ้าคุณแสดงออกมาถึงการรู้ค่าของเงินนะคะคุณจะดึงดูดคู่แท้ของคุณมากๆนะคะแต่งตัวในโทนสีเข้มนะคะสไตล์ที่เรียบหรูนะคะแล้วก็ดูร่วมสมัยนะคะแบบ คลาสสิกคลาสสิกนั่นเองนะคะ เครื่องประดับก็คือนิลนะคะ แล้วก็ amethyst เนาะ จริตรักดาวถัดไปก็คือจริตรักดาวราหูนะคะ ดาวดวงนี้คือค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆนะคะสำหรับคนที่มีดาวนำโชคที่เด่นที่สุดเป็นดาวราหูเนาะนะคะ เลขนำโชคก็คือเลข8นะคะ สีนำโชคก็คือสีเทา สีน้ำตาลเข้มนะคะ ซึ่งจริตรักราหูเนี่ยเป็นพลังรักที่ดึงดูดแบบแปลกใหม่นะคะ เป็นความรักที่ทันสมัยดูลึกลับนะคะ ดูลึกลับซับซ้อน และมักเป็นดาวความรักที่ให้ความรุนแรงไม่ธรรมดานะคะ ดังนั้นเนี่ยคู่แท้ของคุณจะเข้ามา แบบ รุนแรงเป็นความรักที่หวือหวานะคะ แล้วก็คุณจะรู้สึกว่าถึงว่า เอ๊ะ เนี่ยแหละคือความแปลกใหม่ของชีวิตคุณนะคะ ดังนั้นจำไว้นะคะ ใครที่เข้ามาแบบ รุนแรงให้ความรักที่รุนแรงให้ความแปลกใหม่กับชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าชีวิต รักครั้งนี้มันดูล้ำสมัยจริงๆนะคะ ดูไม่เหมือนความรักครั้งเก่าๆนั่นแหละก็คือคู่แท้ของคุณนะคะ มีความไม่ธรรมดา มีแรงดึงดูดที่ ห้ามใจไม่ได้เลยนะคะ บ่อยครั้งนะคะที่ คนที่มีจริตรักราหูนะคะ ก็ มักจะเจอความสัมพันธ์เชิงกรรมนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่จะต้อง ฟาดฟันกันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ อาจจะไม่ได้ลงตัวกันคลิกซะทีเดียวนะคะ มีการทะเลาะกันนะคะ จะต้องมีความท้าทายซึ่งกันและกันอยู่บ้างนะคะ หรือนะคะ อาจจะเป็นความรักที่ ต่างวัฒนธรรม ต่างถิ่นไปเลยนะคะ หรือว่าเป็นชาวต่างชาติไปเลยก็ได้นะคะ คุณจะโดดเด่นมากที่สุดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้เปิดเผยมากเกินไปนะคะ เป็นคนที่มีความลึกลับซับซ้อนไม่ต้องเปิดเผยทุกอย่างนะคะ มีเอกลักษณ์ มีความแปลกใหม่ จะทำให้คุณน่าสนใจที่สุด แต่จะมีข้อควรระวังสำหรับคนที่มีจริตรักดาวหูเด่นเนาะ นั่นก็คือ ระวังเรื่องกับดักมายานะคะ กับดักมายาคืออะไรนะคะ นั่นก็คือความรักที่มาแบบซับซ้อน มาแบบไม่ชัดเจน มักจะเจอความรักซับซ้อนไม่ชัดเจน นี่ก็คือ เป็นจริตรักดาวหูเด่นนะคะ ดังนั้นตรงนี้ต้องระวังมากๆนะคะ จะต้อง สืบให้ดีนะคะ ก่อนที่จะคบเนาะ จะต้องรู้จักเขาให้ดีที่สุดนะคะ ว่า เขาเป็นคนยังไง เป็นแบบไหนนะคะ ไม่งั้นคุณก็จะเจอความรักที่ซับซ้อนเนาะ แล้วก็ ไม่สมหวังนั่นเอง เครื่องประดับนะคะก็คือนิลนะคะแล้วก็โปงคราม โมรา มุกดานะคะ สำหรับคนที่สนใจนะคะที่จะดูดาวนำโชคนะคะ1อันดับแรกนะคะหรือว่า3อันดับแรกก็ตามนะคะก็ให้ส่งวันเดือนปีเวลาแล้วก็สถานที่เกิดนะคะต้องมาครบทั้งหมดนะคะทั้ง1วัน2เดือน3ปี4เวลา5สถานที่เกิดนะคะมาตามลิงก์บ้านเขียวที่ขึ้นให้นะคะ